พอแล้วพอแล้วจะหลุดมือแล้ว
test สัก 6-7 โลได้ไหม
8 โล 71
8 โล ดู ขึ้นไหม
โอเคลอยแล้วนะครับคัน Tournament Champion เป็นด้ามก๊อกเคลือบเรียบร้อย blank กาไฟลายผ้า เทคโนโลยีของญี่ปุ่นนำมาผลิตไปตกปลาใหญ่ดีมากชายฝั่งชายทะเล ราคาหลักร้อยสามารถจับต้องได้เลย สวัสดีครับผมเฮียคองนะครับวันนี้มีคันดีๆ เหนียวเหนียวสวยๆมาฝากนี่คือคันโทนาเมนต์ของแชมเปี้ยนเป็นด้ามก๊อกเคลือบเรียบร้อยตูดคันเป็นอลูสีอโนไดซ์มาเลยนะฮะเป็นสีรุ้ง blank เป็น blank กาไฟลายผ้าแล้วการเสียบของคันตัวนี้เป็นเสียบจากบนลงหาโคนนะครับสมัยนี้ก็จะทำอาจจะเป็นเอาท่อนปลายมาเสียบโคนแต่ตัวนี้เสียบจากโคนขึ้นไปหาปลายก็ทำให้บ้องของคันช่วงโคนเนี่ยจะโตนิดนึงจะรับแรงได้เยอะคันตัวนี้มีความยาวด้วยกัน2ท่อน7ฟุต8ฟุต9ฟุตและก็10ฟุตคัน7ฟุตกับ8ฟุตวางไกด์อยู่ที่6ตัวส่วน9ฟุตกับ10ฟุตวางไกด์อยู่ที่7ตัวด้วยกันมีเฉพาะคันสปินนะฮะเป็น blank ลายผ้าทั้งคันเลยเทคโนโลยีของญี่ปุ่นนำมาผลิตคันตัวนี้ออกมาทำให้ blank ตัวนี้ดีและเหนียวมาก weight ของคันตัวนี้อยู่ที่ 20-40 ไม่ว่าจะเป็น7ฟุต8ฟุต9ฟุต10ฟุต9ฟุตกับ10ฟุตผมบอกได้เลยว่าไปตกปลาใหญ่ดีมากชายฝั่งชายทะเลผมบอกก็ดีจริงๆราคาหลักร้อยสามารถจับต้องได้เลยเดี๋ยวผมจะมีคลิป test น้ำหนักกี่กิโลไปชมคลิป test กันเลยครับโอเคนี่คันตัวนี้เป็นคันใหม่ล่าสุดที่เราจะมา
ครับ
test คันแชมเปี้ยนทัวร์นาเมนต์ weight 20-40 แล้วคันเขาบอกว่าเหนียวมากก่อนอื่นลองงัดดูก่อน ว่าจะเอาน้ำหนักสักกี่โลลองงัดสิ
ได้ เอา
เฮ้ย
อีก
เฮ้ยเฮ้ยพอแล้วพอแล้วจะหลุดมือแล้วโอ้โห
เดี๋ยวผมขอ test สัก 6-7 โลได้ไหม
ได้งัดอย่างนี้แล้วเป็นไงเหนียวไหม
เหนียวครับ
อ้าวเหนียวเดี๋ยวมาลองยกให้ดูเลยนะฮะเอา
ครับ
7-8 โลเลย เดี๋ยวลองชั่งดูก่อนว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะโอเค ครับโอเค8 โล 71คัน8ฟุต8กิโลไหวไหม
8 ฟุต 8 โล ดู ขึ้นไหม
โอเคลอยแล้วนะครับ โอเคลงได้ ครับสำหรับคันแชมเปี้ยนทัวร์นาเมนต์ตัวนี้ถ้าน้านักตกปลาท่านใดสนใจสามารถสั่งซื้อทุกช่องทางของ Youlovefishing ได้เลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับเพื่อไม่พลาดในการชมคลิปดีๆของทาง Youlovefishing ในครั้งต่อๆไปด้วยครับ
ฝากน้าๆด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมวิดีโอใหม่ๆของเราด้วยนะคะ